เขียวน้ำเงินอยู่ด้วยกันอ่าน้ำเงินค่าเห็นไหม น้ำเงินค่าดูง่ายๆเลย เอาที่สัมผัสไม่ได้อะเป็นรูปหน้ากากสีขาวเอาไปก่อนไปสีม่วงอะเอาสีม่วงเอาไปก่อนตอนนี้สีม่วงเป็นเชื่อผมเถอะนะแง่มั่ว อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแฮกเกอร์นะทุกคนจัดไปวันนี้ก็ได้มี เอฟ ซี คอมเมนต์กันมานะว่าพี่สอนเล่นแฮกเกอร์หน่อยก็จัดไปเลยวันนี้นะ จัดไปช่วงนี้ว่ามีคนฮิตเล่นแฮกเกอร์เยอะนะ ผมก็ มามาสอนกันแฮกเกอร์แทบจะไม่เล่นเลยครับผม <laughs> ดูจากตัวดิมีสิบห้าใบอ่ะ เป็นตัวที่ไม่แตะมากสุดเลยเนี่ย <laughs> แต่รู้สึกว่าแบบ คนที่เข้าเล่นใหม่อ่ะเขาจะมีแฮกเกอร์ให้ซื้อไงเออมันมีให้ซื้อใช่ไหม ถ้าสมัยผมนี่มันแบบซุ่มไง สมัยแบบ สมัยก่อนอ่ะเฮ้ย สมัยฤดูกาล ผ่านๆมาเออมันแบบมันซุ่มให้ไง แต่ครั้งนี้ต้องซื้อหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครผู้เล่นใหม่สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะว่ามันต้องซื้อทุกตัวเลยเปล่า โอเค ก็นั่นแหละโจ๊กเกอร์ไม่ใช่แฮกเกอร์เออเป็นตัวที่นิยมนะ ในคนที่ซื้อเลย มามาสอนเล่นกันโอเคนอกเรื่องไปเยอะแล้วแฮ่ในเรื่องนั่นแหละ จัดไปครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ใน ฝนตกลง ในฝนตกลงโอเค คืออะไรไม่รู้ครับกดมั่ว จัดไปเลย มันจะได้เป็นหรือเปล่าไงแค่นั้นแหละ โอเค โอ้ map นี้ออกครับผมแนะนำว่า แฮกเกอร์ต้องเล่นอยู่สอง map นะถ้าจะเล่นนะแต่ถ้าสุ่มได้ map นั้นไม่จำเป็นต้องออกนะก็เล่นตัวอื่นไปโอเค สอง map ก็คือว่า map โรงอาหารกับ map เป็นรูปตัว Y อ่ะเป็นรูปตัว V อ่ะเออ map เล็กๆอ่ะ เออ map นี้ได้ map นี้ได้เออ map โรงอาหารอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยได้ map เนี้ยแฮกเกอร์ถนัดเลยถ้ามีแฮกเกอร์อ่ะ ฆาตกรปาดยาผมบอกแค่นี้แหละ วัยรุ่นเลยวะ วัยรุ่นเลยวะ <laughs> มาผมจัดไปแฮกเกอร์นะ โอเค โอเคแฮกเกอร์ชิวๆ เอ้าผมไม่ได้บัตรมาหรอวะ เอ้าบัตรไม่ได้เลือกมาแฮกเกอร์เฉยเลย เออ <laughs> ดวงอยากให้เล่นไง เออลืมหยิบบัตรมาแหมเอ้ยลืมดู แต่แฮกเกอร์มาเฉยโอเคนั่นแหละมาผมขั้นแรกให้ไปทำภารกิจเลยนะ อยู่ข้างบนโหภารกิจเอาเอาภารกิจที่มันทำครั้งเดียวเสร็จอ่ะอันนี้ก็จะเป็นยิง เขาเรียกว่ายิงอะไรยิงเม็ดทั่วเหรอตอนนี้ โอเค พอเราได้เราก็ไปที่ห้องแฮกเลยครับอย่าไปกลัว เดินไปชิวๆนะไม่ต้องกดวิ่งไปหรอก เพราะว่า skill แฮกเกอร์ยังไม่มา โอเคพอมาถึงก็คอยให้ skill มาปุ๊บกดแฮกเลย มันจะดูชัดว่าครับผม จำสีไว้แดงขาว เขียวม่วงน้ำตาลแดงเขียวน้ำเงินอยู่ด้วยกันอ่าน้ำเงินค่าเห็นไหม น้ำเงินค่าดูง่ายๆเลย สีน้ำเงินค่าเนี่ยน้ำเงินไปห้องพยาบาลด้วย ดูง่ายๆครับชิวๆผมบอกแค่นี้ไปกดโหวตศพดีกว่า ไปกดโหวตศพเราเก็บโหวตไว้ นี่แหละครับวิธีเล่นแฮกเกอร์ น้ำเงินค่า เอาสีน้ำเงินไปครับสีน้ำเงินค่าครับเอาสีน้ำเงินไปเลยครับสีน้ำเงินค่านะ สีน้ำเงินนะทุกคนสีน้ำเงินโบสีน้ำเงินนะแล้วก็โดดไปห้องพยาบาลด้วย
โอเคน้ำเงินมันอาจจะเป็นภารโรงมันก็กิ้งก่าเอ้ย ก็ต้องกิ้งก่าสิเพราะภารโรงมันยังเงินไม่ได้
ชิวๆ
มันมีกล่อง
แต่ก็ผมเห็นสีอะไรก็ไม่รู้กดสปรินต์วิ่งผ่านไปน่ะ
ชิวจังวะไม่มีใครตอบให้เลย เอาน้ำเงินไปน้ำเงินไป โอ้น้ำเงินนะล้านเปอร์เซ็นต์
มีฆาตกรยังเล่นยากไม่พอใช่ไหม ต้องเอานักสะกดจิตเสริมด้วย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ตอนนี้ต้องใส่มีฆาตกรสี่ตัวชิบหาย
โอ้โห
ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสามตัวแล้วเพราะ
ไอคนที่พูดเนี่ยตัวหนึ่ง
เอาน้ำเงินไปแล้วครับ
ไอ้นี่สีอะไรวะไอที่สัมผัสไม่ได้เนี่ยสีอะไรสีม่วงปะ น่าจะอย่างนั้นนะ เรียบร้อยครับสะกดจิตซะด้วย น่าจะออกคู่มาเนี่ยน่าจะยังไม่ได้สะกดไข่นะ ต่อไปเราก็เหมือนเดิมครับไปทำเฟซครับหาเฟซที่มันแบบทำครั้งเดียวจบนะแต่เว็บสองอ่ะไม่ต้องไปรีบกดก็ได้เพราะว่ามันตัวไม่ค่อยค่าหรอกมันต้องคอยประมาณ ฆาตกรอ่ะประมาณสามสิบวิเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอดีไม่ค่อยเล่นฆาตกรไง <laughs> นั่นแหละคอยเราไปทำเฟซก่อนแต่เฟซสองเฟซนะโอเค แล้วค่อยกลับมา ประมาณสามสิบกว่าวิอ่ะเออโหแต่เกลียดมากเลยดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ย กดไปอีกแล้วครับผม
เปล่าไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องสงสัย
อนค่ะไปหนึ่งศพโดนโหวตหนึ่งศพ
สงสัยสีม่วงนะสงสัยสีม่วง
ก็ เอ่ม
เออตาเนี้ยเอาที่สัมผัสไม่ได้อะเป็นรูปหน้ากากสีขาวเอาไปก่อนไปสีม่วงอะเอาสีม่วงเอาไปก่อนตาเนี้ยสีม่วงเป็นเชื่อผมเถอะนะ <laughs> มั่ว
อะไรนี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำน้ำตาลได้ผมอยู่ในห้องไฟยังไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังทำ quest อยู่ คุณมาโบยมวยนี่นะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยผมยังไม่ได้อะไรเลยอย่างผมไฟลุกเรือแค่นั้นแหละบอกแค่เนี้ยเออ
เชื่อผมนะผมเป็นอัจฉริยะเชื่อผมผมเป็นอัจฉริยะ
ฮะ
มั่ว
ยังไม่ทำเชี่ยเลย
<laughs> เออเธอนะโบดไปโบดไป
ไฟลุกเรือ อะไรของคุณ
ผมรอแล้วผมว่าเก่งมากเลย เป็นปะวะมั่วเนี่ยมั่วล้วนๆผมว่าออกสักตัวมันจะดีไง เออคือตัวแฝงเนี่ยถูกแล้วเออ เป็นไงโถ่เอ้ย มั่วล้วนๆ <laughs> บอกแล้วผมอะเก่งแค่ไหนอะอืมอยู่ที่ใจเฮ้ย เราลงข้อมูลกันต่อ ใจเย็นใจเย็นของแค่นี้ต้องใจเย็น ชิวจัด <laughs> โอเค ต่อไปสีที่น่าสงสัยคือสีน้ำตาลนะน่าสงสัยอยู่แต่ไม่เยอะเว้ย ผมว่ามาห้องแฮกแน่เลยเอาแฮกหน่อย เอาน้ำตาลนั่นไงน้ำตาล ก็น้ำตาลปาดนั่นแหละไป น้ำตาลนั่นแหละ ศพอยู่แถวเนี้ย เอาศพหาย อ๋อน่าไปชุบแล้ว น้ำตาลนั่นแหละเออ ง่ายๆ
เอาน้ำตาลนะครับน้ำตาลเป็นฆาตกร
อืมน้ำตาลนั่นแหละ
ผมตรวจเขาแล้วครับ
ยืนดูกล้องอยู่ น้ำตาลวิ่งไปทางตู้ไฟ แต่ยังไม่แก้ตู้ไฟ ยืนวนอยู่ตรงตู้ไฟอยู่ตอนไฟดับอะ เราตั้งกล้องอยู่ในห้องกล้องวงอยู่ในห้องไฟอะ
ใช่ครับบวกหนึ่งเลยครับบวกหนึ่งเอาเอาน้ำตาลไปเลยบวกหนึ่งผมบวกหนึ่งให้เลย เมื่อกี้ผมหาศพไม่เจอไฟมันดับไงอยู่ตรงโรงอาหารนะน้ำตาลมันปาดตั้งแต่ที่โรงอาหารแล้วและส้มก็วิ่งมาหาผมนั่นแหละเอาน้ำตาลไปเลย
โอเคผมเชื่อส้มนะตอนแรกอะผมอะจะยิงไอ้น้ำตาล
เชื่อส้ม
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไฟมันดับผมเลยเดินลงมาแล้วเห็น สีมิ้นท์อะเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมที่ไปดูแอดมินเออผมว่าโอเคมิ้นท์ปลอดภัยเว้ยผมก็เลยเดินเข้าไปหาแต่จริงๆใจผมอะจะปาดน้ำตาลนะแต่ผมขอยิงน้ำตาลได้ไหมอย่าเพิ่งโหวตได้ไหม
เฮ้ย
อ้าวมาดวลกันไหมล่ะ กูดาวสิเดี๋ยวจะวิ่งวนให้ นับหนึ่งถึงสามมาสู้กันไหม
ผมไม่เอาอะผมผมต้องการเวลาดิ รอเล่นรอเล่นข้ามไปก่อน
เอาโทษแล้วเราต้องการเวลาผมก็กดไปแล้ว
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนมาเพื่อความมันของคลิปนี้ เราจะไปดูกันว่ามันจะเก่งสมชื่อไหมสีส้ม <laughs> เออมาไม่ใช่มาปาดผมนะฮะ ฮานะปาดผมนี่มีฮานะมาครับผม เอาดิอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้อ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  ฮา เอาละครับจังหวะนี้ครับส้มว่าไงครับ ส้มว่าไงครับน้ำตาลว่างันครับน้ำตาลส้มน้ำตาลส้มอ้าโอ้ฮา โอ้โหเอ้ยเร็วดิยิงมัน ต้องไปแก้นู่นก่อนอีกโอ้โหชีวิตฉัน เนี่ยถ้าผมเป็นส้มผมเกาะติดตัวไปแล้ว อย่างนี้มันเสียเปรียบแล้วเนี่ยไอ้ น้ำตาลมันได้ skill แล้วไง ไปดิ เอาเลยนะยิง เอาละครับเกาะติดครับยิงโอ้โหไม่ทันแดกครับผมไม่ทันแดกครับสีส้มไม่ทันแดกครับ <laughs> ไม่ทันแดกครับ
ก็ไปยิงเขาเป็นไงล่ะ ระยะเขาใกล้กว่า ถู
ไม่ทันแดกครับสีส้มไม่ทันแดก <laughs> เออโหน้ำตาลไปเลยเราไม่มีมือปืนแล้วนะ
กูชนะ ชนะ แต่ไม่ชนะเกมชนะ
โหน้ำตาลไหมโหน้ำตาลไหม ส้มมันพลาดอย่างหนึ่งเว้ยตอนแรกมันไม่ยอมเข้าไปหาไง เออนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรโอเคชนะก็โอเคแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ใช่เหรอ
โอ้
เอ็มเป็นเออเนี่ย
ถามถามน้ำตาลได้เลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย report มิ้นได้ report มิ้นได้
Exactly as prophesied.
มันโต มันรู้บทผมอ่ะ
มันมี เกมนี้มันมีโปรด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีด้วย มัน
ใครโป้ใครโป้ไปดูที่ช่องผมได้นะผมมาโคตรเก่งเลยชื่อช่องเหมือนชื่อผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมลงเลยไปดูได้ว่าผมเก่งแค่ไหน
แล้ว
พี่ฮีโร่เหรอ
รู้ได้ไง
ผมเก่งไงก็บอกว่าผมเก่งผมหล่อแล้วก็เก่งมากไงดูจากคำพูดก็รู้แล้วว่าใครเป็นอะ แค่ไม่พูดก็เท่านั้นเองอะ
อ๋อ
หรอ
เออก็มีส่วนนะครับพูดอ่ะมันก็มีส่วน
จริงผมฟังจากคำพูดผมรู้หมดแหละว่าใครเป็นแต่ใครไม่พูดเท่านั้นแหละ
ชื่อช่อง
เหมือนชื่อตัวละครผมอะเออไปดูดิว่าผมไม่ได้โป๊
อ๋อ
ติดตามแล้วหนึ่งกูไม่ติดตามแล้ว
<laughs>
น้ำตาลไม่ได้กูไม่ติดตามแล้ว
อ๋ออ๋อขอโทษ
ชื่อเพจ
<laughs> เห็นผมติ่มจะทิ้มผมเฉยอะเออโอ้โห พอโดนมดออกก็หาว่าโป๊ผมมันเก่งไง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นฟุกเอาจริงๆอะ <laughs> นั่นแหละก็โอเคครับผมคลิปนี้โอ้โหย่างเอาแฮกเกอร์เป็นไงสอนเล่นนะก็โอเคผมว่าคลิปนี้มัน easy ไปหน่อย <laughs> ขิงไปหน่อยขิงไปหน่อย
อย่าตบแม่งเลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคเอาแล้วครับผมคลิปนี้ถ้าใครชอบนะแฮกเกอร์อย่างนี้นะผมว่ามันก็พอเป็นแนวทางได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองไปเล่นกันดูนะแฮกเกอร์เป็นตัวที่โกงมากเลยใน map โรงอาหารอะแล้วก็ map ลูกตัววายผมว่ามันค่อนข้างจะโกงเลยนะ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย